สุขสบายดี สบายดีเอฟซีทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมทางช่องป้าเม้า สบายดียามที่สวยๆ เนาะ คลิปนี้จะนำเสนอพาเบิ่งพาชมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แต่งอยู่แต่งกินพี่น้อง อุคลุปเนาะ ป้าดำเพิ่นสิเกี่ยวข้าว ปลาทูนี่ โอ้ย ปลาทูนี่ได้มาจากน้องชาย บ่าวเก็บ ให้เอามากินกับผู้บ่าว <laughs> ป้าเม้าสิทอดแป้นหน้าป้าดำ แล้วก็มีซุปหน่อไม้ หน่อไม้นี่ป้าเม้าซุปเรียบร้อยแล้วเนาะ ซุปหน่อไม้ แล้วก็สิทอดเอาปลาทู ปลาทูก็มีอยู่แปดโต น้องเก็บให้มา ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อ บ่ว่าแต่สิกินกับผู้บ่าวได้ สิไปกินกับหมู่กับเพื่อน มื้อนี้เนาะ มีน้องอาจ แล้วก็น้องปก แล้วก็บ่าวที่เนาะ แล้วก็สาวแพงพู้นแหละ โอ้ย เว้ามาแล้วเป็นตาม่วนพี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วเป็นตาม่วน สาวจอย บ่าวกัปตัน สาวทิพย์ มื้อนี้เนาะ สิออกไปซอยป้าดำ หาเหื่อหาแฮงพี่น้อง ป้าเม้าคิดว่า บ้านเฮาน่ะ หากันจ้างนำเนาะ วันละ 100,000 กีบ มันก็ตกอยู่ 100 กว่าบาทเนาะ ประมาณ 160 บาท ก็คิดว่าพอเป็นพอไป ป้าเม้าก็เลยซอยเอื้อยเนาะ ซอยป้าดำ จักห้าแฮงว่า ห้าแฮงงานป้าดำเอ้ยว่า แล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สิตำหมากหุ่งนำ แต่ว่าน้องอาจเอาออกไปก่อนละซอยกันพี่น้อง หมากหุ่งกะสาวอาจป้านวลเพิ่นต่อยให้ เอาไปแล้ว แล้วก็มีหมูเนาะ สิลาบหมูนำ หมูนี่กิโลหนึ่ง หมูกิโลหนึ่ง สิเตรียมอาหารออกไปเนาะ โอ้ย กะขอให้บุญค้ำนำสู่เบิดสู่ผู้สู่คน ทั้งเอฟซีผู้เบิ่งผู้ชมเนาะ เขาเบิ่งเขาชมก็พอให้ป้าเม้าได้มีรายได้เนาะ รายได้สืบต่อไปเนาะ ได้เติมเงินรายเดือนหรือว่าซื้อบัตรเติมเงิน แล้วก็พอได้อยู่ได้กินไปวันๆ นั่นแหละพี่น้อง สืบมื้อสืบวันเนาะ คันสิหยิบผ้าก็ได้คือกัน แต่ว่ามันมีแต่งานนี่มีห่างๆ หั้นนะ มีห่างๆ แล้วก็ใช้เวลาถ่ายคลิปไปนำเนาะ ปะปนกันสิได้ ถึงสิน้อยก็เก็บ เก็บไปพี่น้อง เก็บ 5 เก็บ 10 คันเก็บ 5 เก็บ 10 นี่ยังสิได้ไวอยู่ อันนี้เก็บหนึ่งเก็บสอง เก็บหนึ่งเก็บสองพี่น้องเอ้ย คันว่า 5 ว่า 10 คือสิโฮมได้หลายอยู่ เก็บหนึ่งเก็บสองไป อ่ะ ทอดปลา ทอดทีละสี่โต น้ำมันก็ใส่บ่หลายเนาะ ใส่พอประมาณ เพราะว่าทอดให้มันดำเฮาก็ได้ถิ่มหั้นนะ ประหยัด ประหยัดพี่น้องเอ้ย เงินทองนั้นหายากจริงๆ นะ ใครแน่แต่มี FC เพิ่นเข้าเบิ่งเข้าชมเนาะ เข้าเบิ่งเข้าชมพอได้มีรายได้เล็กๆ น้อยๆ คือป้าเม้าเว้าหั้นแหละเนาะ คันมีแล้วเฮาก็พอแบ่งก็แบ่ง พอปันก็ปันเนาะ ตามปัจจัย ตามได้ตามมี นี่สิไปซอยป้าดำเนาะมื้อนี้ เว้ากับป้าดำ กับข้าวเธอซื้อเองเด้อ ว่าป้าเม้าสิซอยแฮงงานจักห้าแฮง เว้ากันกับเพิ่นเมื่อวานนี้ตกลงกัน พอดีมีกับข้าวอยู่ในตู้เย็นเนาะ น้องเก็บซื้อให้ก็เลยถือโอกาสเฮ็ดไปเลยเนาะ ไปสู่พี่น้องป้องปายกินเนาะ สิได้บุญนำกัน สิได้บุญหลายๆ เด้อน้องเก็บเด้อ ไปสู่พี่น้องกินบ่ว่าแต่ผู้บ่าวได้เนาะ ให้หมู่ให้เอื้อยให้น้องกินนำกัน เจ้านี่คนมีบุญเด้ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยคนมีบุญเด้พี่น้อง ป้าเม้าสิเว้าเนาะ FC ป้าเม้านี่มีแต่คนรวยๆ เด้พี่น้อง มีแต่คนรวยๆ FC ป้าเม้านี่รวยหยัง รวยน้ำจิตน้ำใจเนาะ รวยน้ำจิตรวยน้ำใจ ขนาดทำงานหาเงินเนาะ ค้าขายก็ยังแบ่งมากินมาทาน คนรวยเพิ่นว่าเนาะ คนรวยแท้จริงเพิ่นว่า ทำงานหาเงินด้วยเหื่อแฮงเนาะ เพิ่นก็ยังแบ่งมาให้เฮา เอิ้นว่าคนรวย ผ้ากะทอดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เย็นแล้วแพ็คใส่ถุง บัดนี้ก็ปิ้งหมู กำลังปิ้งหมูอยู่ ปิ้งเอาทีแรกว่าป้าเม้าว่าสิขั่วหั้นนะ สิลวนให้มันสุกจั่งลาบ บัดนี้ละ โอ้ย คิดไปคิดมา ปิ้งเอาเนาะ มันสิได้หอมๆ ปิ้ง <laughs> ที่อันนี้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ป้าเม้าเฮ็ดไหม อ้าย สิเอาให้เบิ่งผลงาน อยากหัวอยู่หยังวะ ผลงาน ผลงาน <laughs> ผลงานนี่ลูกค้ามา ลูกค้ามาแล้วเข้าไปแทกสิ้น ไปวัดโต เข้าไปวัดโตออกมาดำ โอ้ย จะแม่นซะ เข้าไปคราวเดียวหนึ่ง คือจั่งว่า คือจั่งว่า ทันทีว่าไหม้หยังวะ สุกเหลืองแอมแต้ม เป็นตะกินเนาะพี่น้องหอมก็หอมหอม หอมเตะดังทวนทวน ส่ำนี่ก็สิพอแล้วเนาะเดี๋ยวมันสิแข็งเกินไป สิปะไว้ให้มันเย็นจังสิมาหั่นเนาะให้มันสิเย็นๆก่อน หลังจากที่ปิ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะกลับมาหั่น เตรียมหั่นสบายดีเด้อจ้าเด้อ สบายดีพี่น้อง ท่านผู้ชมที่ฮักแพงเบิดสุขุสุขคน ป้าเม้าเองก็ขอขอบคุณขอบคุณนำ FC ทุกคนเนาะที่เขาเบิ่ง คนก็อยากเบิ่งน้อยแท้ได้พี่น้องเลย เรื่องดีน่ะบ่อยากเบิ่งหลายดอก คันแบบมีเรื่องบ่ดีนะโอ้ยคนเบิ่งหลาย เพราะฉะนั้นป้าเม้าคิดว่าโอ้คนนี่มักเบิ่งเรื่องบ่ดี <laughs> คันเรื่องด่ากันนี่โอ้โห เขาเบิ่งแท้ๆได้ ปรากฏว่า หะนะในยอดวิวหะนะ <laughs> สีห่าวๆในเห็ดกินมื้อนี้กะ ย่านผู้บ่าวหิวข้าว บ่ว่าแต่ผู้บ่าวแล้ว ทั้งพี่น้องเบิดสุขุสุคนนั่นแหละเนาะทั้งหมู่หั่นแหละเนาะ นำกันเบิดนั่นล่ะ ก็เลยสีฟ้าๆแน่ ใหม่แน่ <laughs> ปนกันพี่น้องแต่ว่าป้าเม้าก็เฮ็ดดีแล้วล่ะเนาะ พวมกำลังปิ้งลูกค้าผัดมาโอ้ มันคือ มาตอนข่อยอันนะเถเนาะว่าจังได้กะจังได้กะ ต้องหับไปก่อนแหละเนาะงานนี่เพื่อสิมีมา โอ้มันบ่ได้ง่ายเด้นี่ เพื่อสิมีงานมาเฮ็ดอยู่เฮือนนี่มันบ่ง่ายได้ ก็เลยฟ้าวแล่นเขาไปหับงาน ออกมาผัดดำครึ่งลึงอยู่โอ้ <laughs> บ่แม่นใจลอยหาผู้บ่าวเด้อเฮ็ดงาน เฮาว่าไว้อยู่แต่ที่จริงก็เพื่อวัดเอววัดสะโพกวัดความ อันนั้นเนาะก็คุยกันเล็กๆน้อยๆเนาะ บ่ได้เอาดอก มาขายบักถั่วพี่น้องครับป้าเมาบ่เอาดอก นี่หมักหุ่งตำเลยเนาะ เสร็จออกน้ำ <laughs> อุ้ยจะเป็นป้าเมา เห็ดในหัวเลยเนาะ เอามันดำ แบบนี้แหละ ถึงจะดำก็ดำสะอาด คลิปนี้กับเบิ่งส้มยาวๆเลยเนาะป้าเมาหั่นแล้วแล้วก็ สิเอาไปปรุงอยู่เฮือนป้าดำสิได้ใหม่ๆแซ่บๆเนาะคันสิเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันสิบ่แซ่บเนาะ สิไปเฮ็ดอยู่พุ่นแบบเฮาปรุงแล้วแล้วก็ตักเลยเนาะตักกินเลย ฟ้าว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  ได้หลายเติบแต่เด้อ ป้าเมาจะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปอีก ขอขอบคุญขอบคุณนำ FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้ม แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนท่านยิ่งท่านชายคุณพ่อคุณแม่ น้องยิ่งน้องชายพี่ป้าน้าอาอ้ายเอื้อยเบิดสุขุสุคนนั่นแหละเนาะเว้ารวม ทั้งผู้เบิ่งผู้ชมพร้อมเนาะ ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อขอบพระคุณหลายๆขอให้บุญรักษาบุญสุขุสุขคน บุญก็เกินกับบุญไผบุญลาวที่สร้างมาได้พี่น้องได้ บุญบ่สร้างก็สิไปเอาหยังไปหักษามันก็บ่มีเด้เนาะ ให้คุณงามความดีของทุกคนนั่นล่ะรักษาเนาะ ให้ร่ำให้รวยให้สุขกายสุขใจพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี